ครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้ก็พบกับพ่อบ้านใจกล้าไหมอีกครั้งนะครับผม วันนี้พ่อบ้านใจกล้าก็จะมาทำ EP 2 EP 2หรือว่า3 EP 2ครับEP 2ก็จะล่องเรือในแม่น้ำฮีอีกรอบ หลังจาก EP แรกไม่จบทริปนะครับ EP แรกก็ขับไปไม่ถึงไหนเรือก็ดับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเรืออีกรอบครับผม ครับผมวันนี้เราก็เดินทางมาไกลพอสมควรนะครับ แต่ว่า ดูเหมือนข้างหน้าจะรกจอกรกแหนเยอะ เดี๋ยว วันหลังเรามีสมาชิกมา เพิ่มอีกสักลำสองลำ เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยว เราค่อยไปต่อให้สุดแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ยังกลัวๆเรื่องเรือของเราอยู่กลัวว่ามันจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะล่องกลับไปอีกทางหนึ่งไปดูซิว่าทางนู้นจะเป็นยังไงมั่ง บรรยากาศจะร่มรื่นเหมือนทางเส้นนี้ไหม แต่บอกเลยครับ ถ้ามีสักสองลำ ผมว่าน่าจะไปจนจบทริปแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ก็ทดสอบเรือไปเรื่อยๆก่อนยังไม่มั่นใจเรือเท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นดู
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. You pull me out of deepest water so I can breathe again. I dive into your love so I could feel my breath again. Whenever you will call my name, I will run to you. You give me strength to carry on, pull me into you. You give my life again. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love could make my heart.
ครับผมเอาเป็นว่าทางใต้เนี่ยเรามาสุดแล้วนะครับผมทางใต้คือมาสุดตรงเขื่อนแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวทริปหน้า ก็ยังมีอยู่ทริปหน้าเพราะว่าไปทางเหนือยังไม่สุดเพราะว่าพอดีว่าเรือเพิ่งซ่อมมาใหม่ พอดีเพิ่งซ่อมมาแล้วก็ยังกลัวๆอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวทริปหน้าเจอกัน เดี๋ยวเราก็จะย้อนกลับไปหารถเราอีกทีหนึ่งละครับ เดี๋ยวเราไปดูเขื่อนอีกแป๊บ ครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางมาสุดทางแล้วนะครับทางใต้ คือสุดเขื่อนตัวนี้จะเป็นเขื่อนไม่ใช่เขื่อนเป็นฝายน้ำล้นฝายน้ำล้นของลำน้ำฮีนะครับผมเพราะเนี่ยเป็นฝายน้ำล้น ก็ไม่กล้าเข้าใกล้เท่าไหร่นะครับ เพราะกลัวว่าจะกลิ้งลงจากฝายน้ำล้น ก็ตอนนี้ก็มีสมาชิกนะฮะแต่ว่าเราจะเข้าไปดูใกล้ๆก่อนว่าจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันใกล้ๆครับ เพราะว่าหน้าเรือเราน่าจะพร้อมอยู่
You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. Fill my heart like You too.
ครับผม วันนี้ก็พบกับพ่อบ้านใจกล้าอีกครั้งหนึ่ง ก็เสร็จสิ้นภารกิจครับ วันนี้ก็ไปเหนือยังไม่สุด เหนือทิศเหนือคือทิศสะพานนะฮะ ไปฝั่งนู้นยังไม่สุด เพราะได้สอบถามชาวบ้านมาว่า ไปได้อีกไกล แต่ว่าผมไปทางเหนือนี่ประมาณนะครึ่งทาง เพราะประมาณกะแล้วน่าจะประมาณ3-5 กิโลได้ แต่ด้านทางนี้นะครับ ทางนี้ไปจนสุดเขื่อนแล้ว สุดฝายน้ำล้นไม่ใช่เขื่อนฝายน้ำล้นพูดสองครั้งก็ผิดสองครั้ง ฝายน้ำล้นไปจนสุดแล้วนะครับผม ก็ทริปหน้าฮะทริปหน้าถ้ามีสมาชิกมาเพิ่ม อาจจะชวนสมาชิกไปจนสุด เดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญมา <laughs> อาจจะชวน สมาชิกกลุ่มเจ็ตสกี เซกาบึงโขงหลง มาร่วมทริป ครับผม งั้นทริปนี้ก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อบ้านใจกล้าไหมหน่อยนะครับ เพราะ ยังจับหาจุดไม่เจอว่าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรดี ตอนนี้ก็มีเรือ มีวิบาก มี ออฟโรด ก็ยังหาจุดไม่ได้ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วย เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ